ที่ได้มานี่ไม่ใช่กล่องของขวัญนะครับ แต่ว่าเป็นลูกค้าประจำของเราส่งมาขายกับเราอีกแล้ว อันนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเรามากๆเลยนะครับ ส่งมาขายทีหนึ่งก็เป็น สิบ สิบใบเลย มาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะได้อะไร เปิดมาเห็น Hermes ก่อนเลยครับ โอ้โห กอง Hermes นะครับ มาพร้อมใบเสร็จเลย มีเสื้อด้วยนะครับ อ๋อ เป็นรองเท้า นี่มีผ้าพันคอ สาย Apple Watch อันนี้ก็เป็นสาย Apple Watch อีกแล้ว Loro Piana รุ่นนี้กำลังมาแรงเลยนะครับ ตัว Loro อ่าสีขาวโอ้อันนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์ครับ จาก Hermes มาพร้อมใบเสร็จเลย นี่เป็นพวก Twilly ครับ Van Cleef ครับ รุ่นนี้เป็น Alhambra ครับ ไซส์นี้จะเป็นไซส์วินเทจ เป็น Mother of Pearl มาพร้อมใบเสร็จเหมือนเดิมครับ น่าจะเป็นเข็มขัด อันนี้น่าจะรองเท้าเจนี่รุ่นใหม่ มีกำไลข้อมือ มีทุกสีเลยมั้งครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสร้อยสร้อยจริง ๆ ด้วย ว้าตะปูครับผม Juste un Clou แหวน Hermes Love เมื่อย แกะกันเมื่อยเลย โอ้ มุ้งมิ้งมาก เหมาะสำหรับเดินทางเมืองนอกสุดๆครับใบนี้โบลิ่งไซส์ใหญ่ สวยมาก กล่องสุดท้ายแล้ว วาย เอส แอล tote หรือเปล่า เป็น tote จริงๆด้วย เห็นหูแลบออกมา ตัวนี้คือ tote รุ่นที่ฮิตที่สุดของเขาเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะส่งมาขายนะครับ ก็สามารถส่งทางไปรษณีย์เข้ามาได้เลย เรารับซื้อทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่รองเท้าเครื่องประดับเสื้อผ้ากระเป๋า มีอะไรส่งมาได้หมด